ครับพี่น้องครับมื้อนี้มาเบิ่งเป็ด ลูกด้วยครับ ออกบ่แม่นออกอยู่ต่ำๆนี่ครับออกอยู่เทิงสูงๆขอกเฟี้ยงครับ เบิ่งเนี่ยสูงส่ำใด นี่เป็นหลังคานะครับ หลังคาหม่องโรงเก็บฟางนะครับ ออกลูกเป็นหม่องออกลูกเป็ดพุ่นครับเบิ่งรถอยู่ข้างล่างพุ่น พุ่นครับของว่า มาเบิ่งลูกเป็ดนะครับดกดกออกลูกดกเลย พุ่นนะครับบ่แม่นสิสิบกว่าพุ่นบ่ โอ้ยบ่เนาะ เป็ดเทพ ออกลูกเทิงโรงเก็บฟาง ได้ยินเสียงฮ้องก็เลยขึ้นมาเบิ่งครับ โอ้ยออกเต็มเลย ครับ มาเบิ่งครับเบิ่งเบิ่งในคอกงัว โอ้ยลงไปลงไป พุ่นโอ้ย หลายหม่องหลายหม่อง พุ่นครับ เอา ลงไปสิพาลงไป เบิ่งงัวเบิ่งควายต่อเลยคอกงัวคอกควาย อย่าพังเด้อล่ะ เป็นตาย้านเป็นตาพังเถอะ มันนี่ก็มีแต่ไก่ โอ้ นี่ครับ เอา งัว ครับงัวงัวน้อยก็มีนอนอยู่ พุ่นนอน นอนตากแดดเสือ ลูก เค เอฟ สามหนึ่งโอ้ลูก เค เอฟ หกแปด ตัวเมียครับ โอ้ หลังจากเบิ่งเป็ดแล้วก็มาเบิ่งงัว อันนี้ก็เป็นลูกเจ้ารักนะครับตอนนี้ผสมไปแล้ว ลูกเจ้ารักด้วยครับงัวหูก็ยังมีอยู่ อ่านี่ก็เป็นลูก เค เอฟ หกแปด ออกได้สิบเอ็ดมื้อ นะครับ ตัวแม่คือกัน ตัวแม่คือกัน แม่เป็น มาเบิ่ง โอ้ นี่นอนอยู่ ไว้สาวครับฟันน้ำนม ตอนนี้ผสมมังกรหยกบ่ฮู้ว่าสิผ่านบ่นะครับ สูงร้อยสี่สิบกว่าสี่สิบสามนะครับนอนอยู่ ครับ ถ้าเบิ่งเป็ดแล้วก็เบิ่งควายต่อเลย ตอนนี้เกลือก่อนนะครับเนาะ พอกันอีกครับ